คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ
ย
รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสุเทพเทพนิมิตรรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณสุเทพเทพนิมิตรมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสุเทพเทพนิมิตจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้รายการเปิดใจใส่ธัมมะ ในคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสำเนียงเอี่ยมอ่อนรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณสำเนียงเอี่ยมอ่อนกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เดี๋ยวเขาบอกเอาวงแตกก็เอา นะ
ครับ
ผมบอกไม่ชอบทำลายใคร แต่ไม่ชอบใครมาทำลายด้วยนะผมนิยมอย่างเงี้ย ผมเคารพธรรมวินัยคำสั่งสอนของพุทธเจ้าครับถ้าใครประพฤติผิดปฏิบัติผิดธรรมวินัยนี่ผมค้านตัวโกงเลย เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยบอกตามตรงๆนะ
ครับผม
อ้าวมีอะไรถามอีกไหม เอา
ก็แค่นี้ครับ
เอาเท่านี้นะสวัสดีครับ อีกหนึ่งคำถามท่านผู้ฟัง นะขึ้นได้เนี่ยมีสมาชิกของเราจากต่างจังหวัดโทรเข้ามา บอกว่าอาจารย์ผมไปซื้อหนังสือชื่อไหว้พระให้ถึงพระ <coughs> ผมอ่านแล้วไม่เห็นมีบอกไว้ตรงไหนเลยว่าไหว้พระให้ถึงพระเป็นยังไง อ้าวผมก็บอกเลยนะมันมีอยู่ในเล่มนั่นแหละใครๆเขาก็อ่านกันมาเขารู้วิธีกันหมดแหละ แต่ว่าให้ช่วยอธิบายก็บอกให้เข้าใจนะ ไหว้พระให้ถึงพระตรงนี้หมายถึง ให้จิตใจของเราเนี่ยมุ่งตรงต่อคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามุ่งตรงต่อพระธรรม นะคำสอนของพุทธเจ้ามุ่งตรงต่อสงฆ์สาวกของพุทธเจ้าอย่างนี้เรียกว่าไหว้พระให้ถึงพระ คนที่ไหว้พระไม่ถึงพระก็คือไหว้แล้วขอเลขขอหวยขอให้ช่วยขอให้มีโชคขอให้มีลาภขอให้พ้นทุกข์ อ้าวขอทุกอย่าง อย่างนี้นะไหว้พระไม่ถึงพระหรอกเป็นการไหว้ถึงกิเลส อ่าอย่างนี้เข้าใจไหมอ่ะผมแนะนำแล้วนะ เขาอ่านไม่เข้าใจไม่เห็นบอกเลยว่าไหว้พระให้ถึงพระต้องทำยังไง อ้าวทำใจอย่าให้มีกิเลสเข้าเจือปนนั่นแหละนะถึงพระพุทธเจ้าด้วยคุณสามประการ นะถึงพระธรรมด้วยคุณหกประการถึงพระสงฆ์ด้วยคุณเก้าประการ ให้น้อมจิตรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าอย่างนี้แหละ นะอย่าไปขอเลขขอหวยขอให้ช่วยขอให้รวยโอ้ยสารพัดจะขอนั่นนะไหว้พระไม่ถึงพระหรอกแต่มันถึงกิเลสเออผมก็อธิบายตั้งแต่หน้าแรกนะทำไมไม่รู้ก็ไม่รู้นะอ้าวจนใจนะคนเราภูมิปัญญามีไม่เท่ากัน
สวัสดีค่ะ
ครับ
เออเรื่องศีลห้านะคะอยากเรียนถามเรื่องศีลห้านะคะ
ครับ
ค่ะมีความตั้งใจที่จะถือศีลห้าให้บริสุทธิ์นะคะ
ครับ
แต่ทีนี้ตัวเองเนี่ยค่ะเป็นภรรยาน้อยเขานะคะ
อ่า
แล้วทีนี้ศีลข้อกาเมสุมิจฉาเนี่ยจะทำได้บริสุทธิ์ไหมคะ
โถเนี่ยยังเข้าใจผิดกันคนละโลกสองโลกเลยนะ
นะคะขอขอฟังทางวิทยุนะคะ
อ้าวได้นี่นี่นี่คำถามนี้ดีมีประโยชน์เป็นภรรยาน้อยเขาฉันจะศีลห้าบริสุทธิ์ได้หรือเพราะไปคิดเอาว่าฉันเป็นภรรยาน้อยเนี่ยศีลข้อกาเมต้องไปบริสุทธิ์นะ ให้นึกถึงนะ นึกถึงพระนางเขมาเนี่ยเป็นมเหสีองค์ที่สองพูดอย่างเราก็คือเป็นภรรยาน้อยพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละนะ นะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยมีมีมีมเหสีตั้งหลายพระองค์ แต่ว่าพระนางนะพระนางเขมาเนี่ยเป็นภรรยาน้อยที่สวยที่สุดเลย มีความรักนวลสงวนตัวไม่อยากจะไปไหนให้ใครเห็นเพราะความสวยงามของนางเนี่ยยังให้เกิดความมานะทิฏฐิสูง พระเจ้าพิมพิสารท่านก็มีความปรารถนาอยากให้มเหสีองค์เล็กเนี่ยนะ น่าได้ดวงตาเห็นธรรมได้ฟังธรรมของพุทธเจ้าบ้างเพราะเหตุที่ว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นโสดาบัน ก็อยากให้มเหสีเนี่ยได้ดวงตาเห็นธรรมบ้าง นะวันหนึ่งมเหสีขอประพาสอุทยาน ด้วยเหตุที่พระเจ้าพิมพิสารจ้างนักแต่งเพลงนักร้องเนี่ยสรรเสริญเชตวันสวยงามอย่างนั้นสวยงามอย่างนี้ทำให้นางเขมาเนี่ยอยากจะไปดูว่าสวยขนาดไหนจึงมาขออนุญาตไปเสด็จประพาสอุทยาน ปรากฏว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยบอกว่าไปที่โน่นแล้วก็ขอให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พอไปเฝ้าพระพุทธเจ้านี่ผมเล่าลัดให้ฟัง เห็นพระพุทธเจ้าเนรมิตสตรีนางหนึ่งถวายงานพัดสวยกว่านางเขมาหลายร้อยเท่า นางเขมาเห็นเขาตกตะลึง จ้องดูความสวยงามของหญิงที่ถวายงานพัด พุทธองค์ก็เนรมิตให้เห็นความเป็นจริงว่าคนเราจะสวยงามจะแค่ไหนประเดี๋ยวก็แก่ก็เฒ่าก็ล้มตายนางก็จ้องดูเห็นนั้นเห็นสตรีที่ถวายงานพัดเนี่ยนะแก่ลงแก่ลงแก่ลงได้สุดเป็นลมล้มตายตรงนั้นนางเกิดธรรมสังเวชสลดใจและพุทธองค์ก็เปล่งสุรเสียงแสดงธรรมพระนางเขมานี่ฟังธรรมของพุทธเจ้าแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทันทีเอาละผมย่อให้ฟังเนี่ยงั้นเป็นภรรยาน้อยอย่าคิดว่าเราทำผิดกาเมสุมิจฉาจารวิบากกรรมของคนเรามันไม่เท่ากันทำบุญมาน้อยก็เลยได้เป็นภรรยาน้อย แต่ในความเป็นภรรยาน้อยไม่ได้หมายความว่าผิดศีลข้อกาเมเสมอไปนะเล่าให้ฟังให้เห็นว่าแม้แต่พระนางเขมาเป็นภรรยาน้อยก็ยังได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เปลี่ยนใจสมัยนะทำใจให้บริสุทธิ์นะที่ผิดศีลข้อกาเมนะนั่นหมายถึงหนึ่งตัวเองมีสามีอยู่แล้วดันไปมีสามีใหม่นี่ผิดศีลข้อกาเมแน่นอนนะถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะยังไม่ได้เป็นภรรยาใครยังไม่ได้รับมั่นกับใคร การที่มอบกายให้กับชายใดคนใดคนหนึ่งนะโดยที่เราเนี่ยมีอิสระนะหรือพ่อแม่ยกให้กับชายที่มีภรรยาแล้วเราไปเป็นน้อยเขาก็ไม่ได้ความว่าผิดข้อกาเมนะลองศึกษาความรู้เรื่องศีลห้าหน้าเล่มละยี่สิบห้าบาทเอาไปอ่านซะจะได้สบายใจอ้าวนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
เออสมทานศีลห้านี่มีอะไรมั่งนอกจากนะโมครั้งแรกสาม สามจบ
เอานะโมสามจบ
ครับ
นะไตรสรณคมสามเที่ยวว่าได้ไหม
ไม่ไม่ได้ครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินี่ว่าได้ไหม
สามี สามเที่ยวใช่ไหม
เอาสามเที่ยวก็ทุติยัมปิ
นี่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 ที่หนึ่งใช่ไหมพุทธังเนี่ย
อ่า
พุทธังธัมมังสังฆัง
พุทธัง
แล้วว่าพุทธังอีกใช่ไหมฮะ
อ่าทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ครับ
อย่างนี้ว่าได้ใช่ไหม
ได้ครับตาก็ได้ครับ
อ่า อาตติก็ได้จากนั้นก็ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ครับเดี๋ยวก่อนอาจารย์ครับนะโมแล้วกับพุทธังสรณังคัจฉามิใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ทุติยัมปิ
อ่า
มยังเตใช่ไหม
อ่าอ่า
แล้วตาติยัมปิมยังมันเต
เอาไปมายังพันเตทำไมเล่า
แล้วยัง
นะโมสามจบนะ
พุทธัง
อ่าพุทธังสรณังคัจฉามิเรียกว่าไตรสรณคมสามเที่ยวนี่หมายถึงสมาทานศีลห้าด้วยตนเองนะ
ครับ
ไม่ต้องว่ามายังพันเต
ก็ครับ
ไม่ต้องมายังพันเตนะโมสามจบและไตรสรณคมสามเที่ยว
ธังสรณังคัจฉามิใช่ไหมฮะ ธัมมังสรณังคัจฉามิใช่ไหม
อ่านั่นแหละไตรสรณคมสามเที่ยวอ่า
สังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วก็ปานาใช่ไหมฮะ
อ่าปานาก็คือสมาทานศีลแหละ
อ๋อครับ
ตั้งใจงดเว้นตามความหมายของปาณาติบาตนะก็ได้ชื่อว่ามีศีลแหละ
ปานาทินากาเม
อ่า
สาสุรา
อ่านั่นแหละ
ครับขอบขอบคุณอาจารย์ครับ
อ้าวดีถามมาก็ดีนะ
ครับ ครับ
อ่าสวัสดี
ครับ
ผู้ที่มีอุปนิสัย พระพุทธเจ้าก็ไปเพื่อจะโปรด ใครสักคนหนึ่งแม้ประโยชน์เพียงคนเดียวพุทธเจ้าก็ไป ถ้ามีอุปนิสัยนะ ถ้าไม่มีอุปนิสัยพระพุทธเจ้าก็จะไม่ไป นี่ขอให้เข้าใจเป็นเบื้องต้นนะ สำหรับท่านที่มาแล้ว รู้หรือยังว่าที่ห้องประชุมนี้ มี พระพุทธปฏิมากี่องค์ครับ กี่องค์ ถ้าจะมองเห็นก็ว่าห้านะ แต่ที่จริงเป็นพุทธะเนี่ยเพียงสี่องค์นะ และก็เป็นเทพบุตรสักองค์หนึ่ง อ้าว ตอนที่ผมสร้าง ศาลาหลังเนี่ย ผมก็เป็นคนต้นคิด แบบก็ไม่ได้เขียน แม้แต่ พระก็จะต้องคิดว่าจะเอากี่องค์ ก็คิดได้ว่าภัทรกัปนี้ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยสี่พระองค์ และก็ยังไม่ได้เป็นพุทธเจ้าแต่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนอีกองค์หนึ่ง คือพระศรีอริยเมตไตร จึงได้คิด สร้างพุทธปฏิมาสี่องค์ และก็สร้าง เป็นเทพบุตร ค่ะ เทพบุตรก็คิดไม่ ตกจะเอาอย่างไรดี ไปเห็นพระแก้วมรกต โอ้โหงดงามมาก เอาละ แก้วมรกตนี่แหละ เป็นองค์แทน เทพบุตรศรีอาริยเมตไตรที่จะมาตรัสข้างหน้า ฉันก็ ชำระความสงสัยซะก่อนว่า ทำไมมีพระพุทธเจ้าตั้งห้าองค์ไม่ใช่ห้าองค์นะ ในห้องประชุมนี้ มีพระพุทธเจ้า เป็นตัวแทนไว้สี่องค์ เรียกว่าพุทธปฏิมา พุทธะแปลว่าพระพุทธเจ้า ปฏิมาก็คือแทนปฏิมากรรม ที่จริงแทนก็ไม่ได้ ขอให้เข้าใจ ไม่มีอะไรแทนพระพุทธเจ้าได้ที่เป็นรูปธรรมนะ สิ่งที่แทนพระพุทธเจ้าได้นั้น คือ ธัมมะกับวินัย เช่นพุทธปฏิมานี่ไม่ใช่แทน แต่เป็นเครื่องรำลึกถึงเท่านั้นเอง และในครั้งพุทธกาลก็พระพุทธเจ้าก็ไม่ อนุญาตให้สร้างรูปแทน รูปเหมือนนะ จนกระทั่งผู้เจ้าปรินิพพานผ่านไปแล้วถึงสามร้อยปี จึงมี พุทธ รูปหรือพุทธปฏิมาขึ้นมา ค่ะ อันนี้ก็ให้เข้าใจว่ามีมาทีหลัง ประเดี๋ยวจะมานั่งกังวลเอ๊ะ พระพุทธเจ้าทำไมพระพักตร์ไม่เหมือนกันเลย ใบหน้าไม่เหมือนกัน ยิ่งไปดูพุทธปฏิมาเก่าๆ คนจีนสร้างก็หน้าเหมือนคนจีน คนไทยสร้างก็หน้าเหมือนคนไทย นี่เนปาลนะเนี่ย ฝีมือของช่างจากเนปาล พระพักตร์ก็เหมือนคนเนปาล คนสุโขทัยสร้าง พระพักตร์ก็เหมือนคนสุโขทัย คนลพบุรีสร้างก็พระพักตร์ก็เหมือนคนลพบุรี คนอยุธยาสร้างพระพักตร์ก็เหมือนคนอยุธยา คนสมัยอู่ทองสร้างก็พระพักตร์ก็เหมือนคนสมัยอู่ทอง แม้แต่ที่พุทธมณฑลก็มีคนผู้นำสร้างก็หน้าเหมือนคนผู้นำสร้าง ผมดูทีไรก็เหมือน อ้าวก็แล้วแต่นะ แต่ให้เข้าใจเถอะ ส่วนพระวรกายนั้น อาจจะเหมือน แต่พระพักตร์นี่ ไม่มีเหมือนกัน แต่ละยุคแต่ละสมัยก็แล้วแต่ นี่พูดให้ฟังก็เพื่อที่จะได้ คลายสงสัยก่อน เพราะห้องประชุมนี้เป็นห้องประชุม ธรรมสภา นะ เป็นห้องประชุมธรรมสภา ค่ะให้เข้าใจนะ พรุ่งนี้จะอธิบายสภาคืออะไรให้ฟัง ตอนนี้มาถึงเรื่องของเราก่อน ที่เราจะได้ศึกษาธรรมะกันวันนี้ หลายท่านก็อาจจะตั้งใจจะมาปฏิบัติวิปัสสนา จากสำนักปฏิบัติธรรมะถิ่นกาขาว ค่ะ ผมก็ต้องชี้แจงให้เข้าใจก่อน การปฏิบัติวิปัสสนานั้น ก็จะต้องเรียนรู้เรื่องวิปัสสนา แต่การมาปฏิบัติวิปัสสนารุ่นนี้ จะว่าบังเอิญก็ได้ ค่ะ จะว่าเป็นผู้ที่ โชคดีมีบุญก็ได้ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตรงกับวันอาสาฬหบูชา ที่เรามากันตั้งแต่เมื่อวานนี้ และก็อยู่ต่อ แต่แทนที่จะกลับวันนี้ ไม่กลับ อยู่ต่อเพื่อที่จะได้ ปฏิบัติวิปัสสนา บางท่านมีศรัทธาจะอยู่ต่อสามเดือนเลยมีไหมครับ ยกมือให้ดูหน่อยจะอยู่ต่อสามเดือนเลย โอ้มีคนเดียวนะ อ่าเห็นไหม อยู่ต่อเลยสามเดือน ก็โมทนาสาธุในศรัทธาด้วยนะครับ นะคราวนี้ ผมมองเห็นความสำคัญของเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานนี้ ชื่อว่าวันอาสาฬหบูชา เป็นวันปฐมเทศนา เป็นวันเกิดขึ้นของธรรมะ ชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ธรรมะเกิดขึ้น จากการแสดงเป็นครั้งแรกเรียกว่าปฐมเทศนา ถ้าเราจะไม่หยิบยกขึ้นมาเรียนมาศึกษา ไม่หยิบยกมาทำความเข้าใจ จะเอาแต่สวดสวดกันอย่างเดียว พระพุทธเจ้าไม่ได้สั่งให้สวดนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สั่งให้สวด อ่าเดี๋ยวเรียนไปก็จะรู้ ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สั่งให้สวด แต่พระพุทธเจ้าสั่งให้เรียน สั่งให้เรียน เพราะกิจในพระพุทธศาสนานั้น จะมีอยู่สองอย่าง นั่นคือคันธธุระ เรียนศึกษาให้แตกฉาน ในธรรมวินัย กับวิปัสสนาธุระ ปฏิบัติ คือทำตามที่พระพุทธเจ้าสอน เพื่อลดละทำลายกิเลส ให้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส นี่คือกิจในพระพุทธศาสนา และก็กิจในการเรียนการศึกษา ที่มีอยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็มีอยู่ สี่กิจ นั่นคือปริญญากิจ นะต้องทำให้ปัญญาเกิด กิจที่สองก็คือ ปหานกิจ ต้องทำลายกิเลส กิจที่สามก็คือ ต้องทำให้แจ้งในนิพพาน กิจที่สี่ก็คือ นะ ต้องเจริญให้มาก ปริญญากิจ ทำให้ปัญญาเกิด ปหานกิจทำลายกิเลสคืออวิชชากับตัณหา และก็สัจฉิกรณกิจหรือปหาตัพพกิจ ต้องทำนิพพานให้แจ้ง และก็ภาวนากิจ ต้องเจริญให้มาก กิจสี่อย่างนี้เป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่ที่จะไขประตูสู่ทางพ้นทุกข์ได้ ฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธ ถ้าไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาในกิจสี่อย่างนี้ เสียดาย ไม่สมกับคำว่าเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธก็แปลว่า พวกที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ พุทธะนี่แปลว่า รู้แจ้งอริยสัจสี่นะ ไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่เรา เราเรียนเรา ฟังฟังกันมา พุทโธแปลว่าอะไรผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สบายแห่ รู้ตื่นแล้วก็เบิกบาน ไม่รู้ว่ารู้อะไร ไม่รู้ว่าตื่นอะไร ไม่รู้ว่าเบิกบานอะไร ไม่มีคำอธิบาย ที่จะเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นพุทธะเลยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเรา จะต้องให้ความสนใจ เรื่องการศึกษาเป็นอันดับแรก ให้ความสนใจเรื่องการปฏิบัติ เป็นอันดับที่สอง การศึกษานี่เรียกว่าคันธธุระ ปฏิบัตินี่เรียกว่าวิปัสสนาธุระ กิจสองอย่างเนี่ยเป็นหน้าที่ของ พุทธบริษัท นะที่จะต้องทำกิจสองอย่างนี้ พุทธบริษัทก็มีสี่ หนึ่งภิกขุ สองภิกขุณี ปัจจุบันนี้ภิกขุณีไม่มีแล้ว ใครจะมาประกาศตนเป็นภิกขุณีก็ไม่มีด้วยธรรม
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสุเทพเทพนิมิตรับเป็นเจ้าภาพในคืนนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณสุเทพเทพนิมิตมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสำเนียงเอี่ยมอ่อนรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณสำเนียงเอี่ยมอ่อนกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณสุเทพเทพนิมิตและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย